สวัสดีครับเพื่อนๆเทรนเนอร์ชาวโปเกมอนโกทุกคนนะครับนี่ผมจะมารีวิวการเดินทางไปยังเซ็นทรัลแจ้งวัฒนะนะฮะโดยใช้รถไฟฟ้าสายสีชมพูนะฮะนี่ตั๋วเนี่ยไปรับฟรีกันได้เลยนะครับเวลาจะขึ้นมาก็จะให้ตั๋วฟรีมานี่ก็รอรถไฟอยู่นะฮะ ก็ฝั่งนู้นเข้ามาแล้วฝั่งผมยังไม่มาเลยนะฮะ ก็เดี๋ยวมาดูกันฮะว่า เดินทางจะเป็นไงนี่รถไฟใกล้มาแล้วนะฮะนี่มาแล้วครับ รถไฟฟ้าสายสีชมพูครับผม นะฮะรถไฟรุ่นนี้ไม่มีคนขับนะครับคือไม่มีคนขับคนคุมนะฮะใช้ระบบออโต้หมดนี่ฮะ PM08 ครับ นี่ฮะ ปึ๊บเดินเข้าไปเลยครับรอคนเดินออกก่อนใจเย็นอย่าเพิ่งเดินเข้าไปนะ นี่ฮะ พอคนเดินออกครบแล้วเราก็จะเข้าไปครับ นี่ สวนเข้าไปเลยครับนี่มีเจ้าหน้าที่มายืนขวางนิดหน่อยนะฮะอันนี้ผมก็ถ่ายจากข้างในตัวขบวนนะฮะตรงนี้จะเป็นสถานี จากสถานีเมืองทองไหมครับ ไปสถานีศรีรัตน์นะฮะ นี่ฮะมีพอดีมีช่วงรถไฟสวนพอดีผมก็เลยอยากถ่ายไว้อะนะ ฮะนี่เป็นหน้าขบวนนะครับไม่มีคนขับ นะฮะอันนี้เป็นรถไฟที่สวนมานะฮะหน้าขบวนค่อนข้างยาวครับแล้วช่วงนี้ครับที่ผมอยากถ่ายก็คือมันเป็นช่วงที่ มันต้องโค้งอะโค้งมากเลยโค้งสองรอบโค้งเป็นตัว S เลยครับ นะฮะโค้งซ้ายเบี่ยงหลบถนนแจ้งวัฒนะมาก่อนนี่นะฮะก็ขึ้นสะดวกสบายดีนะครับ รถไฟฟ้าสายสีชมพูนะก็รอประมาณเที่ยวละนะที่ผมรออยู่ก็ประมาณ4นาที นะฮะก็จะได้ขึ้นนะครับก็เดินทางมาสะดวกมากขึ้นนะครับเดินทางมาสะดวกกันมากขึ้นแหละ นะครับ นี่ฮะมาแล้วปืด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 นะฮะนี่โค้งอยู่โค้งอยู่ นะฮะ เราก็จะได้เห็นวิวทิวทัศน์นะ นะครับก็ มาเล่นกันนะครับมีของแจกเยอะแยะมากมายนะบอกไว้ก่อนว่ารอบนี้ของแจกเยอะทุกคนต้อง มารับของแจกนะได้ของแจกติดไม้ติดมือกลับบ้านกันนะฮะได้บ้างไม่ได้บ้างแต่คิดว่าน่าจะได้กันแหละนะครับ นะมีทั้งของจากไนติกนะครับของจากเพื่อนๆที่มาช่วยกันนะฮะหามานะฮะอาจจะไม่เกี่ยวกับโปเกมอนแต่ก็ พร้อมแจกได้ของติดไม้ติดมือกลับบ้านไป นะฮะ นี่ฮะมาแล้วฮะโค้งมาปืด นี่อันนี้โค้งอีกรอบนึงนะนี่โค้งอีกรอบแล้วก่อนจะเข้าสถานีศรีรัตน์นะครับซึ่งเป็นสถานีที่ ก่อนถึงนะก่อนถึงเซ็นทรัลแจ้งวัฒนะนะครับก็จะถึงสถานี ศรีรัตน์ก่อนแล้วนี่ถึงแล้วครับสถานีเซ็นทรัลแจ้งวัฒนะครับผม ก็จะเป็นสถานีแจ้งวัฒนะปากเกร็ด28นะครับชื่อสถานีเขา นี่ครับก็มาถึงแล้วก็เตรียมตัวออกประตูครับ นี่เดินตรงไปเลยนะครับถ้าใครจะลงบันไดก็ลงนะฮะส่วนผมลิฟต์ครับ <laughs> นะฮะแล้วก็นี่ฮะมาถึงปากทางที่ จะออกนะฮะก็พอออกมาครับสอดบัตรนะครับสอดบัตรไปเลยนะครับบัตรไม่คืนนะฮะ สอดบัตรเสร็จเลี้ยวขวาเลยครับผมนี่สอดบัตรเสร็จเลี้ยวขวาครับ นะฮะ นะเดินไปเลี้ยวขวาครับทางออกที่4ครับแล้วก็เดินลงบันไดไปได้เลย นะครับ เดินลงบันไดไปได้เลยทางเชื่อมไม่มีนะฮะเขาไม่เชื่อมกัน นะครับคือไม่รู้ไป อะไรกันยังไงก็คือทางเชื่อมเข้าไม่ได้นะฮะต้องเดินลงไปนะฮะเดินลงไปก็จะถึงประตูหน้า นะครับแล้วก็ลงไปชั้น G เลยครับ พอถึงประตูหน้าเนี่ยเดินลงชั้น G ได้เลยนะฮะแล้วก็เดินไปทางขวาสุดเลยครับ ก็จะเจอสถานที่เล่นของเรานี่อยู่ตรงนี้นะฮะอยู่หน้าออฟฟิศเมทแบบนี้เลยนะครับนี่นะฮะ นะกว้างขวางครับยืนเล่นกันได้แถวนี้มีที่นั่งนิดหน่อย นะครับแต่พอเล่นเสร็จใครอยากกระจายไปนั่งที่ไหนก็ได้นะครับนี่ฮะมีที่นั่งข้างหน้าเห็นไหม แล้วผมจะตั้งบูธแถวๆนั้นแหละนี่เป็นที่นั่งนะครับ นั่งได้นิดหน่อยแล้วก็จริงๆก็ด้านข้างนะฮะจะมีแฟชั่นพลัสนะตรงนี้ก็จะมีที่นั่งอีกเช่นกัน นะครับก็เดินมาอีกนิดหน่อยก็มานั่งได้นะครับมานั่งได้ นะครับด้านขวาก็จะมีที่นั่งแล้วก็มีที่นั่งอีกเยอะแยะเลยนะครับขึ้นไปนั่งชั้นบนก็ได้นะครับพอเราเล่นกิจกรรมเสร็จก็ขึ้นไปนั่งจับชั้นบนก็ได้นี่มีที่ว่างนะ ประมาณนี้ครับผมมาเดินทางสะดวกง่ายๆนะครับพรุ่งนี้มาเจอกันเยอะๆนะครับ เริ่มเวลา 12 นาฬิกานะครับแล้วก็เริ่มเล่นเกมแจกของกันนะครับตั้งแต่เวลาบ่ายโมงนะครับ ก็พอใกล้ถึงบ่าย คือเราจะถ่ายรูปร่วมกันก่อนนะครับแล้วก็เล่นเกมแจกของรางวัลของรางวัลเราเยอะมากครับแจกจนหมดแล้วผมก็ จะปล่อยทุกท่านไปจับตัวกันนะครับโอเคพรุ่งนี้เจอกันครับผม